สวัสดีค่ะ พบกับพี่อาโคยอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เราอยู่ในเกม Phasmophobia <laughs> อี พี ก่อนหน้านี้คือเราด้องไปสองคน <laughs> เราตายไปสองคนเลยนะคะทุกคนก็คือ อี พี นี้เราจะไปกันแบบลำบากและสมบุกสมบันมากเลยนะคะ มาดูกันว่าเราจะรอดไหมกับการที่ไม่มีแสงสว่างนะคะ
เขาเรียกว่าพิธีไทยโบราณเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่มีไฟฉายไม่มีเทคโนโลยีเราก็ใช้เทียนแทน
มี ต้องวิ่งคบเพลิงเหมือนนักกีฬาปะเนี่ย แล้วก่อนนะ
วิ่งมาราธอนกับผี
โอ้ยตายแล้ว ลำบากมากเลยนะคะ อี พี นี้
โอ้โหชั้นลง
<laughs> ปกติคือเราจะต้องมีของ คือเราต้องไม่ตายอ่ะ มาแล้วนะคะทุกคนอ๋อ
นี่ไงของเราแล้ว
อย่างน้อยมี มี มีไฟฉายอันนี้ ไม่ใช่ strong flashlight หรือ strong flashlight ก็ไม่รู้นะ
อันนั้นเป็นไฟฉายสีม่วงอะพี่
อ้าวเหรอ อ๋อใช่ ไฟฉายอย่างหลอนนะอันเนี้ย
เรียบร้อยไม่มีเกลือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาโยนทิ้งไปเลยไม่มีประโยชน์ พี่อินดี้อ่านค่ะ
ให้หา paranormal จาก อี เอ็ม เอฟ reader แล้วก็
อี เอ็ม เอส อ๋ออี
ให้
เอ็ม เอส มี อี เอ็ม เอส มีเทียนมี
ให้ใช้ motion sensor และก็เกลือซึ่งเราไม่มี motion sensor กับเกลือ
อ่าฮะ
เราไปยืมเกลือในบ้านเขาได้ไหม
ไม่มีเขาไม่มีซอส
ผีเหยียบพริกไทยได้ปะ
เข้มแต่ดี มา อี พี นี้เรามาสักเอ้ยสาม <laughs> ฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์นะคะทุกคน
ถ้างั้นถ้าเราบอกผีว่าเหยียบเกลือไม่ได้ให้เขาเหยียบโซเดียมคลอไรด์ได้ไหม
มุกอะไรของเธอห้าบาทสิบบาทก็เล่น ตอนนี้คือ
มันไม่ใช่โม
ชีวิตเรามันสำคัญนะคะ
โอ้
บ้านหลังนี้อีกแล้ว มามามา
เทียนสว่างกว่าไฟฉายนะจริง
เปิดไฟ แต่เทียนน่าจะเยอะ
แล้วมันจุดใหม่ได้เรื่อยๆเทียนดีกว่า
เทียนน่าจะเยอะ
เคยมาแล้วไม่ใช่หรอหลังเนี้ยไม่ค่อยมีเทียน
แต่เราจะต้องเดิน
สลับสลับ เราเราใช้เทียนเนาะ
โอเค
ไฟแช็กมันไม่สว่าง
อันนี้โยนทิ้งได้ไหม
ไอ้เข้าไปอยู่ในบ้าน
พี่คอยจะ
เอาไว้ตรงนี้
ทำหน้าที่เปิด
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไม่ต้องโยนโยนข้างนอกดีกว่า
เปิดไฟ
อ้าวโยนนอนเรือ
แล้วหนูจะไม่
เอาอีโมจ๋า
อี เอ็มเอฟ เรา อี เอ็ม เอฟ
เอา
โยนโยน
อันนี้จุดจุดยังไง
คือเมื่อกี้อะคือเข้าไปก็
อ่า
เดี๋ยว
นี่มันสว่างว่ะ
เฮ้ย
แทบจะไม่เจอเทียนเลยนะ
เทียนมันดูเฟกจังเลย
แสบตา
สว่างมากเลยเหรอ ไหน
แสบตา ถ้าเปิดไฟฉายทิ้งไว้ทำไม
คือเอาไม่ได้เหรอเนี่ยเอาเนี้ย
อ้าว
คือข้างล่างไม่มีอะไรเลยอะทุกคน
เอาได้มันยาวดูข้างบนนิดนึง
อุ๊ย เห็นหน้านี้
แต่เราเอานี้ไปไว้ก่อน
อย่างหลอนน่ะ
เคยมีผี
ฮัลโหล
ใช่ไหม
ประตูมันอยู่อย่างเงี้ย
ได้จำได้จำได้
ประตูอยู่อย่างเงี้ยเท้ามันอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่มือนะเป็นเท้า
ปฏิทินเก่ากึกเลย ตั้งแต่ปีพศอะไรเนี่ย หนึ่งเก้าหกสาม โอ้โห ฉันยังไม่เกิดเลยอะ
อาโคยนี่อาโคยสัมผัสได้ถึงอะไรในบ้านหลังนี้ครับ
ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกเยือกเย็นครับ
ง้อใช้อุปกรณ์ในการบอก
สิบสามเอ้ยมีมีบ้านหลังนี้มีตุ๊กตา มีตุ๊กตาเราเอาตุ๊กตาไปกองไหม
เออบ้านนี้ตุ๊กตาเยอะ
เออบ้านนี้ตุ๊กตาเยอะ เฮ้ยมีตุ๊กตาลาดูบูบู ตุ๊ก
วูดู
ตุ๊กตาเนี้ย
วูดู
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอากล้องไปโยนทิ้งก่อนพี่เล็กมาช่วยพี่อาโคยหาตุ๊กตา เราเอาตุ๊กตาไปกองไว้หน้าบ้านกันดีกว่าทุกคนเราจะ
เรามองเห็นทางจริงๆเหรอ
ทำไมเมื่อกี้เดินเข้ามาในบ้านเหมือนได้ยินเสียงแบบตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เออเหมือนเสียงร้องอะ
ร้องยังไงอูแว น่าเกลียด อูแวอูแว ไป
เกลียดก่อน
เราไปหาเราไปเอาตุ๊กตามา เราไม่มีเทียนนะเราจะเอาตุ๊กตามากองไว้ตรง
เอา อ่ะเผาเลย
เอาไว้ตรงผมนั้นอะเดี๋ยว
เอาวางได้ปะ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ยอมรับ
ใช่เหรอ
ระยะไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดเลย
น่ากลัวตูม
โห
จุดแล้วออกจากบ้านหลังนี้ทิ้งอาโคยให้เป็นผีตัวนึง
ไหนอะคุยเป็นไหนละ
อาโคยหา
อาคอยอาคอยอาคอยมาหาตุ๊กตามาวาง
อาโคยไปหาตุ๊กตาจุ๊บ
น่ากลัว
อ้าวอ๋อหยิบมาแล้วนี่ไงเอากองไว้ตรงนี้เลย
ถ้าเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรที่ล็อกอยู่อะพี่เล็ก
น้อง
ลองหันกลับไปเมื่อกี้เห็น
ไปเอาตุ๊กตาดาบูมา
ดู
<laughs> เอาแหละ ห้องนี้มีตุ๊กตานะคะทุกคน
อ๋ออ๋อตุ๊กตาเขาวางอยู่หรอ
นี่เอาไปเลยตุ๊กตาดาบูดูบู
วูดู
ตุ๊กตาบูดู
ดีมาก
ไปอยู่กับเพื่อนนะ
อ๋อ
บูดู นี่แน่เอ้ยอย่าทำฉันฉันเจ็บ
อ่ะเห็นไหมบอกแล้วเราน่าจะเอาเทียนมาตั้งแต่แรก
เอาวิ่งก่อน
<laughs> อุ้ยมีไฟฉายม่วงด้วยอ่ะ
เราไปเอาเทียน เราไปเอาเทียนเถอะ
นี่ไงมีตุ๊กเด็กเล็กผ่านตุ๊กตาดูบูไปได้ไงเนี่ย
มองไม่เห็น
เทียนเธอไม่สว่างเหมือนที่เธอพูดละสินะ เอออย่าเอาฉันไปเลย
สว่าง
อย่าเอาฉันไปเลย
จริงเหรอ
อย่า
ไหนตุ๊กตาเนี้ย
อย่า อย่าเอาฉันไป
ได้พี่เล็กด้วยนะ
ไม่ได้แกต้องไปอยู่กับเพื่อนแก
เห็นไหม
ฉันจะโยนแกแล้ว
พูดกับตุ๊กตาเลยด้วย
นี่โอ้ยฉันเจ็บ
เราพูดกับตุ๊กตาได้ก็สุดยอดแล้ว
<laughs> อย่านินทาผม
เรายังไม่สัมผัสได้ถึงผีนะเราสัมผัสได้แต่คนคุยกับตุ๊กตา
<laughs> อันนี้ห้องอะไรห้องอบซักรีด
อ้าบัว
ปะเราขึ้นไปดูชั้นสองกันพี่เล็กเผื่อมีตุ๊กตาเราจะเอามันมารวมกับแก๊งมัน เรากำลังจะขึ้นชั้นสอง ตอกแตกตอกแตก โอ้โหมีไหเหล้าโทด้วยนะทุกคนกระป๋องอุ้ยแปด
น้องอิน
เด็กเล็ก
ก็จะมองเห็นอะไร
อ่ะปกติเทียนมันจะสว่างทำไมเทียนเป็นเงี้ยอ้าวเทียนหลอกดาว
แปดแปดแปด ตรงโถงนั่นนะแปด
หืม
ทำอีกเสียง
ห้องนี้ไม่มีอะไรนะคะทุกคน
สว่างนิดนึง
นิดหนึ่ง
นิดนึงอ่ะ
อุ้ย
อะไรมัน
เทียนดาบ
ไฟดับเทียนดับ
ปาปาตรงโถงนั้นนะแปด เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กัน
อย่าอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
มา มาสิพวก
แต่แสงสว่างจ้า
เราอะไปไหนไม่ได้เลย
เฮ้ยไปเอาไปเอากล้องไปเอากล้อง มันอยู่ในห้องเด็ก มันอยู่ในห้องเด็ก พี่เจอกระดูกในห้องเด็กทุกคน
อยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวพี่อาโคยจะไปเอากล้องมาถ่าย
ไปเอาตุ๊กตา
ถ้าเราเทียนไว้ตรงนี้ได้ปะ
เอาดิ
เอาตุ๊กตาขึ้นไปในห้องเด็กอะเหรอ พี่อินดี้
ใช่แล้ว
นั้นพี่อาโคยจะต้อง
เราเอาอันนี้ดีกว่า
spirit box เอาไว้ ป่ะ หยิบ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 อันนั้นมาคุยกับผีด้วย spirit box
เราได้อีกแล้ว
คุณไม่ได้หยิบไปหรอ
ไม่ พี่พี่อาโคยไม่ใช้ไม่ได้ ต้องให้ ให้พี่เล็กกับพี่อินดี้ช่วยพูด
หยิบน้องออกมาทำไม
ฉันอยากมาดูลม
อันนี้เหรอที่เราจะหยิบ
ไม่นะไม่ใช่สิ่งที่เราจะหยิบ
ปะ
เราหยิบไหน
spirit box อยู่ในรถใช่ไหม
อืม
ไปไปไปเราสตาร์ทรถทิ้งเขาไว้ที่
น่าเกลียด เรื่องนี้นะผม
อี เอ็ม เอฟ อ่ะ อี เอ็ม เอฟ
เอา อี เอ็ม เอฟ มาด้วย
ไอ้เคยครับหยิบ อี เอ็ม เอฟ หน่อยมือเต็ม
โอเค รอฉันอยู่ตรงนี้นะ
โยนน้อง
เราโยนโยนไปข้างใน
กูดูใช้ไงก่อน
เอาไปวางไว้เดี๋ยวมันก็กิ้งเอง
คุณรู้ได้ไง
สัญชาตญาณเว้ย อี เอ็ม เอฟ Cheerleader ปะ ต้องเอาขึ้นไปไว้ข้างบนใช่ไหม
ขอเทสดูดูก่อน
ต้องเอาขึ้นมาข้างบน พี่จะต้องไปถ่ายรูปกระดูกด้วย เดี๋ยวหยิบหยิบตุ๊กตา มาด้วยปาเด็กเล็กขึ้นข้างบนเลยห้องเด็ก ปะ อย่าพาฉันไปเลยพี่ ฉันกลัวแล้ว
มองไม่เห็น
<laughs> ไม่ได้หรอก จะต้องไปล่อผี พี่อย่าพาฉันไปเลย หล่อนแล้วคุยกับตุ๊กตา
อุ้ยตกใจ
ไม่ใช่ พี่อาโคโยน
กระดูก
ใช่ ห้องนี้แหละ นางอยู่ห้องนี้แหละ ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย เอามารวมกัน นี่
อุ้ย
เฮ้ยตุ๊กตาวูดูเราถ่ายรูปเพื่อเพิ่มเงินได้ครับ
เหรอ
ใช่ถ่ายเลย ไกลเกิน อย่าถ่ายตูดน้อง
ไหน ดูดิ
ได้เงินไหม
เออ ได้ดาวเดียวอ่ะ
สองดาว
เออ ใช่ใช่ใช่
ดาวเดียวนั่นกระดูก
ไหนไหน แสงสว่างแบบลิบหลี่
แล้วแบบยังไง
พูดกับมันเลยค่ะ เด็กเล็ก เด็กอิน Lady and gentlemen
แบบนึงติดโควิด Where are you?
I quite want to die. Come on baby.
เขาเขาบอกว่าถ้าจะต้องการให้วูดู เขาบอกว่าให้เราแบบว่าเอาไปไว้ในห้องที่ว่ามีผีอ่ะเขาบอกยิ่งกลางห้องจะมีโอกาสที่ว่าจะแบบว่าใช้ได้ง่ายกว่า
อย่าหลอกผม
ผมไม่ได้หลอกคุณ
เดี๋ยว
ในมือผมมีสิ่งที่เรียกว่า Google
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาตุ๊กตา
ไม่ได้สปอนเซอร์
ตุ๊กตาอีกอันอุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบพริบพริบเลยเดี๋ยว เด็กเล็กจุดเทียนตรงเสาด้วยแล้วพี่ธงจะเอาอันนั้น
อ๋อจุดเทียนตรงเสา
เราไป
เอาจะเอามันขึ้นไปอีก เอามันขึ้นไปอีกเลย
เขาบอกวูดูแต่เรา
พี่มาเอาหนูไปอีกแล้วเอาเพื่อนหนูไปแค่ตัวเดียวไม่พออีกเหรอ
ผีอยู่ห้องไหนนะ
อยู่ห้องนั้นน่ะห้องเด็กอะ
คุณเข้าไปในห้องเด็กไปกลางห้องแล้วโยนตุ๊กตา วูดู
ซุป
คุณเรียกว่ากลางห้องเหรอ
ผมขาสั่น <laughs> เด็กเล็กอยู่ไหน
ขาอ่อนแรงเดินกลับเข้าไป
เด็กเล็กมาเลยพูดพูดพูดกับมันโอ้โหไฟสีม่วง <laughs> แค่นี้ยังไม่หลอนเหรอ <laughs> หาหา fingerprint เหรอ
ไม่ใช่
ยังไม่เห็นผีจับอะไรเลย
เราไม่มีเราไม่มีอุ้ยเอาไฟก็เปิดติด
เฮ้ย ใครเปิดเอง
น้องเอง
เอาเหรอ
อ๋อแปลว่าเราไม่ได้เปิดไฟตั้งแต่แรก
อ๋อใช่
ใช่เราไม่ได้เปิดไฟ
ขอบคุณพวกคุณมากๆแล้วผมก็แบบไม่รู้เรื่องตาม
โอ้ อ่ะเดี๋ยว
อะเคยไปหยิบวูดูมาเร็วเข้า
อ่ะหยิบอันเนี้ยเหรอ
เร็วเข้าดอร่า
อ่ะ
ได้เลยบอกเมอร์ฟี่มา
ไม่เห็นคุณไหม
เดี๋ยวผีมันชื่ออะไรก่อนลืมชื่อผี
อะไร
เราเริ่มอ่านชื่อผี ไปพี่เล็กแล้วค่ะไปกันเถอะเราไปอ่านชื่อผีอาโคยอยู่นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวไปอ่านชื่อผีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านชื่อผีก่อน
ไปด้วยกันเหรอ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปกันไปไป
โอ้โหเราเปิดไฟก็ได้
ไฟเต็มเลย
โอ้ย
เดินมืดตั้งนาน
อยู่แบบมืดๆแบบ
สว่างจ้า
แล้วรีบมานะ ฉันจะอยู่ในมุมบ้านตรงนี้แหละ พี่
อ๋อกูผีโผล่
ปล่อยหนู พี่ปล่อยหนูไม่ได้เอาเป็นตัวประกัน
มันมีไฟกระพริบอ่ะพี่โดง
ใช่
มีไฟหลอน
ไฟกระพริบ
โดน
โดนแน่
พี่ปล่อยหนูเถอะพี่
เอา
ไม่ได้
ดอนน่าทอมสัน
ชื่ออะไรนะ
ดอนน่าทอมสัน
ดอนน่า
เมื่อกี้จอห์นสันอันนี้อันนี้ทอมสัน
ดอน ดอนน่ากับดอลล่า
ฮะ
ลิ้นทันกันสติฟันเฟือนหมดแล้วรีบมารีบมากลัว
ผมกลัวคุณอะ
ฮัลโหลมาแล้วเหรอพี่ช่วยหนูด้วย
เอาคนคุยกับตุ๊กตา
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
หลอน
เฮ้ยมันโยนของในห้องน้ำ
ไหนอะ
นี่ไง
ไหนอะ
โฟมล้างหน้า
ยี่ห้ออะไร
ตาบ้านหางจระเข้
พี่โดงประตูเปิด
ประตูไหน
ประตูห้องน้ำนั่นแหละ
เอออยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ
มันเปิดเอง ว้าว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 
เมื่อกี้พี่หรือผี
มันเปิดเอง
ประตูเปิดเอง ประตูเปิดกว้างขึ้น
ขอบคุณ
หรือเราจะย้อนกลับไปดูว่าเราได้เปิดไว้ไหม
ไม่เมื่อกี้ที่มัน
เอาตุ๊กตาไปไว้ในห้องน้ำเร็ว
อยู่ในมือฉัน
ไม่หมายถึงตุ๊กตาจริงๆทุกอัน
ทุกอันเลยใช่ไหมเด็กเล็กมาช่วยกันหยิบฉันกลัว
เฮ้ยฉันก็กลัว
อุ้ยมันโยนของเกลื่อนเลยอะ ดูดิ
เอ่อ ผมผมเป็น genius แล้วผมจะพูดว่า poltergeist
โฟโต้ไกด์
อย่าเพิ่งส่งนะ ไม่มี evidence
เดี๋ยว ก่อนจะส่ง เรามาหยิบของจากห้องนี้ไปไว้ในห้องน้ำ
พี่เอาเปิดไว้ทำไมหนูหนูมันแบบว่าหูหนูก็
<laughs> น่าเกลียด แล้วแทนที่จะบอกให้ปิด
หนูหนูเป็นคนฟังอยู่นะ
หูหนูก็ดิ
หนูหนูนั่งฟังอยู่ตลอดแล้วพี่ก็เปิดทิ้งไว้แบบ
เอาไปโยนไว้ในห้องน้ำเลยทุกคน
ดูครอบครัว perfect นี่สิ
หืม
ทาหยิบ
การใช้แรงงานมนุษย์ เปิดน้ำเหรอ
พี่ไม่ได้เปิด อ่าแสดง
ทำไมมีเสียงน้ำอ่ะ
แสดงว่าน้องเป็นคนเปิดผีอะ เรียกให้เกียรติผีว่าน้อง
เมื่อเราเรียกน้องเข้าไปเราอาจจะคิดว่าเขาเป็นสาวคิคุอาโนเนะ
เฮ้ยเฮ้ย น้ำดำน้ำดำน้ำดำทุกคน เดี๋ยว
ถ่ายรูปสิ
เอากล้องอยู่ไหน อ๋อ
เมื่อเราเรียกเขาว่าน้องคุณอาจจะคิดว่าเขาคิคุอาโนเนะเอาตามความจริงอาจจะเป็นอาม่าหน้าแก่ก็ได้
อืม
เฮ้ยเหลือ เหลืออยู่แค่สองรูปเอง เด็กเล็กเข้าไปคุยกับมันเลยข้างในอ่ะ
เอาทำมึงเลย
<laughs> อะไร
ไปเลย
เข้ามาในห้องน้ำเลย เอามุมนี้ เลย
Are you near?
เฮ้ยตุ๊กตา ตุ๊กตา
เอาพี่เล็ก
เอามาเลยเข้ามาในนี้เลย
เอา Are you near?
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยว Are you near?
I want to die.
I
Come on baby.
ไม่คือถ้าเกิดคุณมาคุยในไมค์ผมเนี่ยค่า sanity ที่ลดอะคือค่า sanity ผมไม่ใช่คุณ คือเราเนี่ยจะตายเพราะเขามาพูดในไมค์เรา Are you around?
เฮ้ย อี เอ็ม เอส ร้อง อี เอ็ม เอส ร้อง
สาม
อี เอ็ม เอส สาม
Come on come on no baby เราไปสักสิ่ง
เฮ้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เข้าไปอยู่ด้วยกันไปถ่ายรูปผีกันเข้าไปเลยเฮ้ยมันพิบพิบพิบ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเด็กเล็ก
Recording
เข้ามาเลย
Hi baby.
เด็กเล็กเดินไปตรงน้ำน้ำสีดำอ่ะ เดินไปเลยจ้า
เราไม่มีไฟ
ดอร่าเดี๋ยวส่องไฟให้
ใครคือดอร่า
เอออยู่ตรงมุมก็ได้อยู่ตรงมุมก็ได้มันจะได้แบบไอ้นี่
ผีไม่ตอบ
งั้นเรียกมันอีกที เรียกมันอีกทีเด็ก
เอ้ยมันตอบมันบอกออเจอ
อุ้ย เออ อยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละ
หนูพูดอะไรก่อน
เฮ้ยหอแล้ว
มันบอกว่าอะไร
ออเจอ
อุ้ย
ซึ่งอ้าว หนีครับวิ่งวิ่งพี่เล็กจุกไปไปห้องนี้
อุ้ยอุ้ยอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
เราไป
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ นั่งไงนั่งไงนั่งไง
เราไปห้องนั้นเราไป
เฮ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไง
เราไปแล้วพี่เล็กเรารอด
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมันตามฉันแล้ว
เขาตามเราทำไมอ่ะเขาตามเราอ่ะเขาล่อผีมาหาเราอ่ะ
มัน
พี่เล็กชอบไปอยู่ในมุมอะเขาบอกว่าการอยู่ในมุมเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในเกมนี้
เอาเหรอ
ออกมุม
อย่าตามฉันนะ
แล้วเราก็แบบเราสองคนก็ไม่เห็นนะ
วิ่ง
เราไม่มีไฟ
วิ่งเป็นวงกลม มันไปแล้วมันไปแล้ว
เอ้า
อ้าวคือสรุปว่าพี่เล็กโดนฆ่าไปแต่เมื่อกี้ที่เราเห็นอะก็คือไม่ใช่ผีแต่คืออาโคย เมื่อกี้เห็นอาโคย ดูศพเรานี่ ดูศพเรา
ไม่ไม่โอ้พระเจ้า พระเจ้า ตายแล้วกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ เราจะตอบว่าอะไรดี
ดูหน้าเราสิ
คือเราได้เราได้ดาวเยอะเลยนะ
หล่อจังเลย
เราจะตอบว่าอะไรดีที่หนูที่หนูคิดตอนแรกอะ คือผีอะไร
น้องเย็นไปทำแหละ
โฟโตไกด์
เกี่ยว
มันแบบว่าไหนๆก็หมดจ็อบแล้วก็ขอสักหน่อย
โฟโตไกด์ อ่ะเราตอบแค่นี้
นะ
เอ้ยอะไรอ่ะ เห็นนะอย่าแกล้งผม
อย่าทิ้งผมเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมกลับมารอผมก่อนผมอยากเล่น
ดูค่าสมองนะคะ
ไหนๆก็ตายแล้ว
เฮ้ยคือเราทำได้สองข้อเอ้ยข้อหนึ่ง
ข้อเดียว
เราทำได้แค่ข้อเดียวนะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะก็คือตายหนึ่งคนรอดหนึ่งคนเป็นยายแก่ผียายแก่
เห็นไหมบอกแล้วเราคิดเราเรียกเขาน้องอะเขาแก่มากเลย อ้าวเหรอ You left me behind
ไหนเราเรามาดูกันว่าเป็นผีอะไรเราเก่งมากเลยนะทั้งทั้งที่เราไม่มีอุปกรณ์แต่เราก็เจอผีได้อ๋อสปิริต
และ ล็อกดาวน์
ได้สามสิบบาท
สามสิบเจ็ดบาท
อือหือก็เธอตายได้ค่าตายเจ็ดบาท เอาละค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้พี่อาโคยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาโคยได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อี พี หน้ามาพบกันใหม่สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย